ไม่อยากให้แต้มอยู่แล้วใช่ไหมแต้มไม่อยู่ก็ได้บ้านหลังนี้ ไปเลยไป ปีข้าขาแข็งนะก็ไป ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก
อ้าวแต้ม เราไม่รู้ว่าเธอเข้ามายังเสียใจเรื่องพาลีอยู่เหรอ
อืม ก็ด้วยอ่ะ แต่ก็ มีอย่างอื่นอีก อ๋อ ก้องเข้ามาเตรียมงานใช่ไหม มีอะไรบอกเราได้เลยนะ เดี๋ยวเราช่วยเอง
เอ้ยไม่เป็นไรแต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราจัดการเอง นี่ ตาดำขนาดเนี้ยไม่ได้พักผ่อนเลยใช่ไหมเนี่ย แต้ม ถ้ามีอะไรไม่สบายใจอ่ะ บอกเราได้หมดทุกเรื่องเลยนะ
ขอบคุณนะ ทำไมก็ไม่รู้อ่ะ เรารู้สึกเหมือน เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลย
เราเข้าใจแต้มเลยนะ เข้าใจดีเลยอะเรื่องเนี้ย แต่เราอยากให้แต้มรู้ไว้นะ ว่าแต้มไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกนะ แต้มยังมีเราอะ เออมีเราก็มีเพื่อนๆ มีตั้งหลายคนที่เขาพร้อมจะอยู่ข้างๆแต้มอะ ไม่ไหวแล้วมั้งพักผ่อนหน่อยไหมอะ เออนี่เราซื้อนี่มาด้วย
อะไรอ่ะ
พร้อมยัง
อืม
3 2 1
ว้าว
เป็นไง สวยไหม
อืมสวยจัง
เราว่าเราจะมาตั้งไว้ที่นี่เลยอะเผื่ออยากจะนอนเล่นนอนดูดาวหรือว่าแต้มอยากตั้งชื่อดาวแบบที่แต้มชอบทำก็ได้นะ
<laughs> ดาวแต้ม ชื่อนี้ได้เลยไหมนะ จะได้ย้ายเข้าไปอยู่